การสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือตัวชี้วัดภาคคอควาย ซึ่งมันจะเป็นคะแนนของพอร์ต เขาเรียกว่าคะแนน ตัวชี้วัดที่อยู่ใน portfolio ค่ะ คะแนนถึง 50 คะแนน หลายคนเนี่ยนะที่สมัครสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษไม่ได้ เป็นเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องพอร์ต คือไม่เข้าใจเรื่องตัวชี้วัดตัวนี้ พอไม่เข้าใจเรื่องนี้ปั๊บ ก็วิ่งเข้าวิ่งออกเขตอยู่นั่น หรือบางคนไม่เข้าใจปุ๊บ ก็เตรียมเอกสารได้ไม่ดี คะแนนหาย อย่าลืมนะคะว่าคะแนนตัวชี้วัดภาคคอควายตรงนี้ มีคะแนนสูงถึง 50 คะแนน มีผลต่ออันดับในการที่ท่านบรรจุแน่นอน ครูมั่นใจเลยว่าคลิปนี้ จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตทุกคน จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนได้คะแนนสอบบรรจุสูงมากๆแน่นอน รายละเอียดนะคะของตัวชี้วัด คะแนนประเมินภาคคอให้ดูแบบนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ คือ ดูประวัติและผลงาน ประวัติและผลงานคือยังไง คือระยะเวลาหรือจำนวนปีที่ท่านนะคะสอน ในสถานศึกษา หมายความว่า คะแนนมันจะไม่เท่ากัน อันนี้คืออ้างอิงของปี 67 ของปีที่แล้วนะ แต่เดี๋ยว ปีนี้วันนี้ครูแอมมี่ขอเอามาเป็นตุ๊กตาให้พวกเราทุกคนก่อนเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าปี 68 เราจะได้ สบายใจเนาะ จะได้ไปพร้อม แต่ว่าเดี๋ยวใครอยู่ในคลิปนี้ขออนุญาตพูดแบบคร่าวๆเร็วๆนะ แต่ใครอยากได้รายละเอียดเยอะๆ แนะนำให้เข้าสมัครติวในคลาสครูจะพูดละเอียดกว่านี้มากนะคะ ระยะเวลาหรือจำนวนปีคือ ถ้า 16 ปีแห่งความหลัง 16 ปี โห เวลานานมากเลยเนี่ย 16 ปี ถ้า 16 ปีปุ๊บ คะแนนจะเต็ม 20 คะแนน หมายความว่า ถ้าเกิดใคร 16 ปีขึ้นไป โห เป็นครูอยู่แบบยังยืนยงในโรงเรียนนานมากแล้ว <laughs> ก็คือได้ 20 คะแนนเต็ม แต่ถ้าเกิดท่านมีระยะเวลา 1 ปีมันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันต้อง 3 ปีใช่ไหม ถึงจะสามารถสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษสปท.ได้ใช่ไหม สมมุติถ้าเกิดท่าน 3 ปี กรอกตรงนี้เลยค่ะ 3 คะแนน เก็ตเปล่า ถ้าท่าน 3 ปี กรอกตรงนี้เลย 3 คะแนน จบนะ โดย เขา จะไม่ได้ดูแค่คะแนนให้ที่ท่านกรอก เขาจะดูตามคำสั่งหรือสัญญาจ้าง แล้วมันต้องได้รับการรับรองสำเนาจากผอ.ทุกหน้านะ ต่อ ข้อ 2 การปฏิบัติหน้าที่สอน ในบริบทของดูดิ เขตพิมพ์ตก ของ ไม่ใช่ครูพิมพ์นะเนี่ย เขต ของสถานศึกษาที่มีความยากลำบากคือยังไง ถ้าคุณ อยู่ในเขตพื้นที่พิเศษ อันนี้ ท่านจะทราบเอง นะคะเขตพื้นที่พิเศษคืออะไร คือแบบธุรกันดารชายแดนอะไรเงี้ยท่านจะทราบเองเพราะว่าผอ.ท่านก็จะบอกท่านนะคะมันจะ5คะแนนแต่โดยส่วนใหญ่มนุษย์ปุถุชนธรรมดามักจะอยู่ในเขตพื้นที่ปกติ3คะแนนนะคะจบนะ ต่อไปค่ะข้อ3ภูมิลำเนาอันนี้คือยังไง คือถ้าเกิดตัวท่านอยู่ ทะเบียนบ้านตามเขตพื้นที่ที่ท่านสมัครท่านได้ไปเลยค่ะ15คะแนนเต็ม แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆครูคะหนูรู้เดี๋ยวหนูจะแอบย้ายทะเบียนบ้านเธอจ๋าเขาดูทะเบียนบ้านเธอเป็นปีจ้ะ ไม่ใช่แบบโอ้หนูเพิ่งย้ายมา2อาทิตย์ตลกใครที่ไหนให้เรา ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในเขตสมมติว่า คุณจะสมัครบุรีรัมย์เขต2สมมตินะ ท่านก็ต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในบุรีรัมย์เขต2ในเขตตำบลอะไรเงี้ยแต่บอกไม่อะหนูไม่ได้อยู่ในเขต2อะแต่หนูอยู่ในจังหวัดเดียวกันกับไอเขตพื้นที่ที่หนูสมัครคะแนนจะเหลือแค่10คะแนน ทีนี้มันจะมีบางกรณี คือบางคนเขามีข่าวได้ยินแว่วมาว่าเฮ้ยเขตเนี้ย เขารับตำแหน่งวิชาเอกเนี้ยเยอะเอกเราอะรับเยอะเขาก็เกิดการเขาเรียกสมองไหลข้ามจังหวัดกันเกิดขึ้นเอามี คือข้ามจังหวัดเลยไม่ได้อยู่จังหวัดนั้น ก็จะเหลือ5คะแนนแต่โดยปกติแล้วเนี่ย เขาไม่นิยมข้ามจังหวัดกันหรอกค่ะนะคะเขาก็จะสอบ พื้นที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นมันจะมีบ้างบางเคสคือเขาสอบ กรณีพิเศษอยู่ คือเขาทำงานอ่ะเขาทำงานอยู่ที่ ตัวจังหวัดนั้นแต่เผอิญทะเบียนบ้านเขาดันอยู่ ต่างที่อันนี้ครูแอมมี่ก็จนปัญญาช่วยคุณไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันจะเหลืออยู่5คะแนนนะ ถามว่าทุกๆคะแนนมีผลไหมมีสิเธอ สำหรับสถานศึกษาในสังกัดสสสนะ อันนี้ฟังนะเฉพาะสสส ถ้าสสสจะเหลือแค่2เกณฑ์คือภูมิลำเนาอยู่ในภูมิภาคที่สมัครก็15นอกภูมิภาคก็เหลือ8แค่นี้นะการเตรียมเอกสารไม่ได้ยากแค่นี้เนาะจบข้อ4การพัฒนาตนเอง คือการพัฒนาตนเองเนี่ยถ้าพัฒนาตนเองตั้งแต่5ครั้งขึ้นไป ก็คือ5คะแนน แต่ถ้าเกิดพัฒนาตัวเองมีอยู่4ครั้งก็4คะแนน3ครั้ง3คะแนน2ครั้ง2คะแนน1ครั้ง1คะแนน ซึ่ง ก็จะพิจารณาจากสำเนาวุฒิบัตรที่ออกนะคะแล้วก็ดูหน่วยงานที่เขาอบรมที่น่าเชื่อถือนิดนึงนะคะ ลงลายมือให้ผอ.เซ็นทุกหน้าด้วยนะ ต่อข้อ 5.1 ผลงานหรือรางวัลหรือการที่เป็นแบบคนที่ได้รับการยอมรับ คือ ดูนะ เขาบอกว่าให้เขียนผลงานในด้านการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนความยาวไม่เกิน3หน้า ขนาด A4 ขนาดตัวอักษรไม่ต่ำกว่า 16 point ก็คือฟอนต์น่ะขนาดไม่ต่ำกว่า 16 แล้วก็เอกสารอ้างอิงนะไม่เกิน 5 หน้านะคะ หากเขียนเอกสารไอตัวแบบสรุปผลงานคุณภาพของตัวเองเกิน3หน้า หรือดันไปเขียนเอกสารแนบท้ายเกิน5หน้าคะแนนตรงนี้หายเหลือ0ท่านก็จะต้องเขียน ซึ่งผลงานตรงเนี้ย ครูมองว่าทางเขตเขาคงจะพิจารณาเอาอะก็คือว่าถ้าเกิดเป็นระดับดีเยี่ยมโหแบบไฮโซมากเลยได้5คะแนน ดีเหลือ4พอใช้เหลือ3ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ใครที่สมัครเข้าคอร์สไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดลึกกว่านี้แน่นอนนะคะ ผ่านเนาะ รางวัล ถ้าเป็นรางวัลในระดับเขตหรือระดับจังหวัดหรือระดับชาติ เอาง่ายๆตั้งแต่จังหวัดขึ้นไป 5 ถ้าเป็นกลุ่มโรงเรียน ก็จะเหลือ4ถ้าเป็นรางวัลที่แข่งกันในโรงเรียนเหลือ3จบนะสสสสสสจะพิเศษนิดนึงสสสมันเป็น คือครูจะบอกงี้ เวลาใครเนี่ยนะ จะไปสอบ ถ้าเป็นครูผู้ช่วยสปท ก็ใช้เกณฑ์ข้างบน โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดสสสใช้เกณฑ์ข้างล่างกรุณาอย่าตาดับ ฟังนะกรุณาอย่าตาดับอย่าตาดับแปลว่า อ่านให้ละเอียดค่ะเราจะไปสอบราชการเราจะไปเป็นครู อย่าทำให้คะแนนมันหายด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องโอเคไหมทุกคนพิมพ์อย่าตาดับอย่าตาดับแปลว่าอะไร บางคนไปมั่วไงเห็นอันนี้ อุ้ยอันนี้เป็นรางวัล แล้วไปมโน เขาเขียนเห็นไหมหมายเหตุสังกัดสสสก็จะไปเตรียมทำตรงนี้ซ้ำอีกทีเพื่ออะไร อันนี้คือเราเป็นสสส อันนี้เราเป็นสสสเหรอเราไม่ใช่เป็นถ้าใครอยู่สปทไอ้ตรงนี้ตัดทิ้งเข้าใจไหมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะ อย่าตาดับมีคนพูดแล้วเนี่ยข้อนี้หนูคะแนนหายมาเนี่ย เพราะอะไรเตรียมไม่พร้อมไง ถ้าเกิดใครอยู่ในคลาสนะครูแอมมี่จะไม่ให้ตาดับเลยเพราะอะไรนี่คือปัญหา ที่ทำให้เราสอบครูผู้ช่วยไม่ได้ เพราะเราไม่รอบคอบในการทำเอกสารไม่รอบคอบตอนทำข้อสอบแล้วพอ อ่านก็อ่านปาดอ่านลวกๆอ่านรีบๆสุดท้ายคือคะแนนหาย แล้วก็ไอ้เรื่องของการได้รับการยอมรับ ในเขตพื้นที่การศึกษาอันเนี้ยหมายถึงว่าตรงเนี้ย อันนี้คือสปท อันนี้ก็เหมือนเดิมสสสอยู่ตรงนี้ ท่านเป็นตำแหน่งสสสไหมอะถ้าเกิดท่านบอกหนูไม่ใช่สสส ก็กากบาททิ้งหนูจะไปอ่านทำไมตรงหมายเหตุโอเคเป้า นี่พูดตรงๆนะ สนามสอบกรณีพิเศษนะ ไอ้เรื่องเอกสารนะ ที่คนสอบไม่ผ่านเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเขาดักคนไม่รอบคอบ ดักคนตาดับ ดักคนไม่ละเอียด ก็ขนาดเตรียมเอกสารยังผิดเลยอะ แล้วเขาจะปล่อยให้ทำข้อสอบง่ายๆได้ไงอะใช่ป่ะ บางคนนะบอกว่าโห แค่แข่งกันในนามวิชาเอกก็หนูว่าก็แย่แล้วอะหนูก็ว่าหนูเหนื่อยแล้วอะครูเก็ตป่ะ นะ ผ่านนะ โอเคไหม เดี๋ยวขอนิดนึง เห็นบางคนบอกครูพูดจังเลยเนี่ยกรณีพิเศษคอร์สครูเป็นยังไงคือต้องบอกอย่างนี้ก่อน คอร์สครูกรณีพิเศษของครูแอมมี่อ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่ ไม่มีเวลางานยุ่งสุดๆแล้วก็ไม่อยากตาดับ คอร์สกรณีพิเศษเนี่ยมีเนื้อหามากกว่า80ชั่วโมงขึ้นไปสิ่งที่สำคัญในคอร์สคือทำให้คุณมีความสุขในการติวไปตลอดทั้งเส้นทางเพราะอะไรรู้ป่ะ ด้วยเครื่องมือต่างๆที่ครูแอมมี่ออกแบบไว้ให้ คือในคอร์สเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเล่มติวเท่านั้นนะแต่ครูจะช่วย support นักเรียนครูให้สามารถที่จะ สรุปเนื้อหาเชื่อมโยงได้ด้วย Mind Map เอามีที่นี่ที่เดียวนะ 2 มีหนังสือเสียงให้คุณฟังเรียนไม่รู้เรื่อง อย่างน้อยเอาว่างตอน3นาที5นาทีเอาฟังไฟล์เสียงคือบางคนน่ะปัญหาหลายคนคือ จำไม่ได้ หลายคนเป็นเยอะคือจำไม่ได้ว่าออกอะไรและทุกคนก็จะมีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา จริงๆแล้วอ่ะ ไม่มีเวลาเราแก้ไขปัญหานี้ได้นะ ถ้าอย่างเอาอย่างเคสลูกศิษย์ครูเลยมีคนหนึ่งชื่อพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาเนี่ยชอบเล่าบ่อย เขาตื่นตั้งแต่ตี 3อะคุณเพื่อมาขายผักกาดดอกที่ตลาด แล้วพอมาประมาณ ช่วง 7 โมงเช้าก็ต้องไปทำงานที่โรงเรียนเพราะเป็นครูกรณีพิเศษใช่ไหมก็เป็นครูอัตราจ้าง 4 โมงเย็นกลับบ้านต้องไปช่วยพ่อแม่สามีขายตุ้มอ่ะอยู่ในตลาดอีกกว่าจะได้กลับบ้านคือ 3 ทุ่มคุณคิดว่าคนตื่นตี 3นอน 3 ทุ่มอ่ะมันจะมีเวลาที่ไหนมาอ่านหนังสือ ไม่มีหรอก แต่ครู ตุ๊กตาเนี่ย เขาใช้ไฟล์เสียงอะค่ะในการฟังอะตลอดทั้งวันเขาใส่หูฟังนะแล้วเอาผมเนี่ยนะปิดหูเพื่อไม่ให้ใครเห็นเวลาเขาแอบฟังเขาฟังอยู่อย่างนั้นนะคะทั้งวัน แต่ว่าช่วงที่สอนหนังสือเขาก็ไม่ได้ฟังนะแต่ว่าตอนที่ขายของที่ตลาดเขาฟังตลอดเลยแล้วตอนกลางคืนค่ะเขาใช้เวลาเพียงแค่วันละ1ชั่วโมงในการดูคลิปติวเพราะว่าคลิปติวของครูแอมมี่ก็คือครั้งหนึ่งไม่เกิน1ชั่วโมงแล้วเขาทำอย่างเงี้ยวนไปประมาณ2เดือนสุดท้ายสอบครูผู้ช่วยในระดับที่1นะคะ แล้วมีบางคนเหมือนกัน สอบกรณีพิเศษผ่านทั้งภาคกภาคขอแต่ตกภาคคอเพราะอะไรรู้ป่ะคือเป็นเพราะว่าคะแนนของการเตรียมเอกสารเราได้ไม่มากพอ ตกภาคคอควายของกรณีพิเศษมีอยู่จริงนะ เพราะฉะนั้นนะคะครูแอมมี่ไม่อยากจะให้มองว่าสนามสอบกรณีพิเศษมันเบาหวิว มันค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูรุ่นพี่เป็นแรงบันดาลใจที่เขาสอบได้ลำดับที่1เพราะอะไรรู้ป่ะเขาตัดสินใจ จะเริ่มอ่านหนังสือวันนี้ห้ามประมาทแล้วก็เตรียมหนังสือให้พร้อมเลยอ่านหนังสือให้พร้อมเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะ โอเคไหม เดี๋ยว นะคะซึ่งเดี๋ยวใครอยู่ในคลาสเดี๋ยวก็จะไป ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ไอ้ภาคคอควายทำยังไงให้ได้คะแนนดีวิธีดึงคะแนนวิธีเอาใจกรรมการบุคลิกภาพสอน portfolio ในคลาสครูแอมมี่สอนหมดนะคะใครอยากให้แบบครูแอมมี่จับมือทำพาทำแบบละเอียดแนะนำเข้าไปสมัครเรียนในคลาสนะคะใครสนใจก็เข้าไปที่ บ้านเขียวนะคะที่บ้านเขียว หรือไปที่หน้าช่องตอนนี้เลยไปสนใจไปที่หน้าช่องตอนนี้นะคะหรือไปดูที่คอมเมนต์ก็ได้ใครสนใจดูที่คอมเมนต์นะคะไปที่บ้านเขียวแล้วก็ ไปที่บ้านเขียวสิปุ๊บใส่ @smartpass หรือไปดูหน้าช่องก็ได้หรือดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะคะสนใจก็มา จะบอกว่า พูดตรงๆนะคลาสนี้อ่ะครูมองว่ามันคุ้มมากมันคุ้มมากกว่าที่คุณไปกิน บางคนนะพูดตรงๆ ซื้อเสื้อผ้าเป็นชุดซื้อกระเป๋าอะไรเงี้ย แต่มันช่วยนำพาอนาคตเราได้ไหมล่ะและจะบอกให้นะใครที่สมัครในช่วงนี้นะคะจะได้เข้าคอร์สติวคืนหมาหอนฟรีซึ่งเดี๋ยวคืนหมาหอนปีนี้จะพิเศษนิดนึงคือจะมีข้อสอบนะคะมากกว่า400ข้อแน่นอนแล้วก็จะเป็นแนวพิซซ่าแล้วก็จะเฉลยแบบเคสซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ พวกกรณีพิเศษเขาเดี๋ยวจะได้เริ่มหาทำนะคะแล้วที่สำคัญเขาก็จะได้ติวเข้ม ของกรณีพิเศษของเขาอีกนะคะซึ่งมูลค่าทั้งคืนหมาหอนแล้วก็ติวเข้มกรณีพิเศษเนี่ยมูลค่ารวมๆเนี่ยเกือบ700บาทแล้วแล้วคุณดูมูลค่าคลาสดิ990แต่ของแถมเกือบ700อ่ะมันคุ้มจัดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครอ่ะที่แบบ ยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยสนใจอยากจะไปดูที่หน้าช่องครูแล้วมันก็จะมีรีวิวลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะลูกศิษย์ครูแอมมี่มารีวิวที่บ้านฟ้าครูเนี่ยเป็นพันคนเลยนะตรงคอมเมนต์น่ะ อันนี้คือครูจริงๆนะคะ <laughs> ลองไปทักหรือถ้าเกิดไม่แน่ใจลองทักถามแอดมินครูก็ได้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามได้เลยนะคะใครสนใจก็มาติวด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะโอเคไหมขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ